สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกุมแล้วนะคะ ช่วง 1-15 สิงหาคมนะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจที่ส่งเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ มาดูนะว่าความรักของชาวราศีกุม สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นั้นช่วง 1-15 คม1-15 สิงหาคมนี้จะเป็นยังไงนะ มาดูกันนะคะ ชาวกุมคะเรามองว่าชาวกุมบางคนมีคู่ทางไกลนะเนี่ย ว้าว คู่ทางไกลแน่นอนของชาวกุมเรามองว่าช่วงนี้ของชาวกุมบางท่าน มีเรื่องให้ต้องคิดมากหรือเปล่าคะมีเรื่องคิดถึงเขาคนนั้นหรือเปล่าเอ่ยคนที่คุณมอบใจให้เขาแล้วอ่ะ คุณไปตกหลุมรักกับคนที่เขาอาจจะเป็นไปได้นะคะว่า เขามีใครมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วดูเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าเขาไปมีใคร ไม่มีใครมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าตอนแต่ก่อนคุณอาจจะรักกันดีก็ได้หรืออาจจะมีเรื่องราวที่แบบว่า โอเคคุณกับเขาเนี่ยเคยตกลงแล้วล่ะบางคู่คิดตกลงจะแต่งงานร่วมกันแล้วด้วยนะเนี่ยบางคนคิดตกลงจะอยู่ร่วมกันแล้วนะคะแต่มันบังเอิญว่ามันมีเรื่องที่ว่าคุณกับเขามันต้องจบกันมาแบบว่าเขา ทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าทำอะไรไม่ดีต่อคุณหรือทำอะไรที่ให้คุณผิดหวังมาก่อนที่เรามองเห็นนะที่นี้นะมันช่วงนี้เราก็มองว่าคุณอะคิดถึงเขาไหมมันเป็นอารมณ์ที่คุณเริ่มจะกลับมาคิดถึงเขามากกว่านะคะว่า ยังไม่มีเขายังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่จางหายไปอะค่ะนะคะทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วอะแล้วว่าระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขาอะปัญหาประเด็นอะมันคือเขาทำอะไรไม่ดีต่อคุณมาก่อนหน้านี้นะคะที่เรามองเห็นเลย ซึ่ง มันเป็นอารมณ์ของคุณอยู่ในช่วงที่ คุณอะไรโหยหาความรู้สึกเก่าๆโหยหาอารมณ์เก่าๆคุณคิดถึงว่าแต่ก่อนนะคุณเคยอยู่กับเขาอย่างมีความสุขด้วยซ้ำไปบางคนอย่างเช่นอย่างที่บอกเลยแหละบางคนเคยคิดจะร่วมหอลงโลงกันแล้วนะเนี่ยแล้วก็ได้คู่ทางไกลอีกต่างหากบางคนนะคะแต่เนื่องด้วยจากหนึ่งแหละก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกันมานะ ที่เรามองเห็นเลยคือมีปากเสียงกันมาแน่ๆแหละ แล้วก็มันไม่ลงเอยกันด้วยดีนะคะต้องบอกแบบนี้เลยไม่ลงเอยกันด้วยดีเลย มันก็เลยทำให้คุณกับเขาแบบว่า ต้องเกิดการ ห่างเหิน นะคะต้องบอกใช้คำว่าห่างเหินดีกว่านะแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวคุณพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะว่า ฉันพยายามอยู่ให้ได้ละฉันยังมีงานรอฉันอยู่ฉันยังมีอนาคตรอฉันอยู่ฉันยืนหยัดด้วยสองขาของฉันนะคะของชาวกุมภ์ช่วงนี้อารมณ์คุณดูเหมือนจะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ บางคนคู่ห่างเหินกันบางคนได้คู่ทางไกลละนะ ไม่รู้ใครทำอะไรไม่ดีต่อกันรู้แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขามีปากเสียงกันมาแน่ๆล่ะ แล้วก็เกิดการแบบว่าเหมือนกับจบกันแล้วด้วยนะที่เรามองเห็นมันจบจริงๆอะค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าคนคนนั้นของชาวกุมภ์คนที่คุณคิดอยู่ในใจอะ มีประเด็นอะไรหรือมีเรื่องราวอะไรตอนช่วงนี้บ้าง 1-15 นะคะ ว้าว <coughs> แน่นอนแล้วล่ะ เขาคิดไม่เขาไปทำอะไรลับหลังคุณจริงๆเนี่ย บางคนนะคะต้องบอกนิดนึงไปดีลกับคนที่เขาอาจจะมีประเด็นคือมีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้นะ มันมีประเด็นมามากๆเลยแต่ เรามองว่าตัวเขารักคุณไหมเขาก็รักคุณนะต่อให้ตอนนี้เขาอาจจะไปมีคนอื่นแล้วก็ด้วย หรือเพิ่งไปมีด้วยอันนั้นก็เป็นไปได้นะคะ มีก่อนแล้วเพิ่งมีนะคะเรามองว่าเขาก็รักคุณน่ะเขาก็ยังมีใจมอบให้คุณแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็คิดว่ายังไงเสียคุณน่ะก็คือคู่ที่เขาอยากจะลงเอยด้วยอยากจะแต่งงานด้วยอยากจะอยู่กินกันด้วยนะคะ อยากมีความรักมอบให้อ่ะ แล้วก็ยังไม่จางหายไปด้วยนะคะเนี่ยมันขึ้นมาว่าเขายังไงก็เสียดายเวลาของเรานะที่ผ่านมาต่อให้ว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวแล้วล่ะว่า มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ นะคะที่เรามองเห็นชัดเจนมากๆคือรักสามเศร้าแน่นอนและตัวเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณนะคะยังไม่ลืมคุณในใจนะคะต้องเรียกว่ายังไม่ลืมคุณในใจบางคนเป็นคู่ที่แบบว่าโอเครักๆเลิกๆอ่ะประมาณนั้นไปไปมาๆหายๆอะไรประมาณนั้นเลยนะคะที่เรามองเห็นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขารักคุณไหมอย่างที่บอกชัดเจนแล้วแหละว่าเขารักคุณเขายังไม่ลืมคุณเขายังหวงแหนความรู้สึกความสัมพันธ์เดิมๆ ที่มอบให้คุณอยู่นะคะแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะประเด็นปัญหามันคือตรงนี้นี่ไงปัญหาที่มันคาราคาซังก็คือมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ว่า มีคนอื่นเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าปัญหามันทะเลาะกันเพราะว่า อย่างที่บอกคือทะเลาะกันเนื่องด้วยจาก คุณกับเขาการตกลงกันมันไม่เป็นผลนะคะอาจจะไม่เป็นผลก็ได้ตกลงที่จะอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะที่เรามองเห็นนะคะของชาวกุมนะ ต่อให้เขามีความเขาเริ่มรู้ตัวเท่านั้นเองว่า เขาอยากกลับมาทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยความสัมพันธ์เขากับคุณอ่ะมันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่มันแบบว่าทำไมความสัมพันธ์อ่ะ มันไม่ค่อยจะพัฒนาไปไหนอ่ะมันจับเจ้าอยู่กับที่มันไม่โอเคขึ้นเลยประมาณนี้นะ ต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่โอเคขึ้นมันทำไมค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหลือเกินความสัมพันธ์ของเรามันก็เลยเกิดการปากเสียงขึ้นมาระหว่างคุณกับเขาแต่ตัวเขาอะอะไรอาวรณ์คุณยังคิดถึงคุณนะคะยังอยากที่กลับมาพูดคุยกับคุณเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกันนะคะที่เรามองเห็นเลยอะนะเพราะเขารู้อยู่แล้วอะกับคุณด้วยซ้ำไปสองคนอะรู้อยู่แล้วว่าปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณสองกับเขาสองคนอะลึกๆอะมันคือเรื่องอะไรนะคะ เพียงแต่ตัวคุณก็อารมณ์โหยหาอารมณ์คิดถึงส่วนตัวเขาก็อยากกลับมานะคะที่มองเห็นณตรงนี้นะ แต่ตัวคุณตอนนี้เริ่มอยู่ได้แล้วอะเริ่มไปต่อแล้วอะนะคะเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองที่ว่าไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้ฉันเริ่มตั้งตัวได้แล้วฉันกำลังอยากจะสนุกกับงานกับเงินของฉันแล้วงานเงินฉันกำลังไปได้สวยประมาณนี้เลยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าความรู้สึกของชาวกุมเป็นยังไงบ้างนะคะ ความในใจของชาวกุมที่มีมอบให้เขาค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ต้องบอกนิดนึงดวงนี้คือการเปิดดวงโดยรวมถ้าใครฟังแล้วไม่ใช่ดวงของตนก็คิดซะว่ามันคือการเปิด ดวงทั่วไปนะคะเป็นไกด์ไลน์นะมาดูนะคะ เรื่องราวก็อาจจะสลับกันได้ด้วย เนี่ยเรามั่นใจเลยล่ะคนกลุ่มส่วนมากจะได้คู่ทางไกลนะเนี่ย เพราะมันขึ้นชัดเจนมากบางคนได้คู่ที่มีตำหนิจริงๆอ่ะ มีคนของตัวเองอยู่แล้วอะไรประมาณนี้หรือเคยมีคนของตัวเองมาก่อนอ่ะนะคะ แล้วมันไม่ขาดกันสักทีมันก็เลยเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า ความรักของคุณระหว่างเขาเนี่ยมันสร้างปมในใจให้คุณมากเลยอะสร้างความรู้สึกสร้างอะไรที่ว่ามันเป็นแผลลึกแผลลึกในใจเลยดีกว่านะคะที่คุณไม่อาจจะลืมมันได้อะเรื่องราวระหว่างประเด็นของคุณกับเขาเนี่ยนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวของคุณกับเขามันมีอุปสรรคกันมาที่ผ่านมานะคะถึงแม้ว่ามีอุปสรรคยังไงเนี่ยตัวคุณก็ยังรอคอยเขาด้วยความหวังอะนะคิดดูสิขนาดตัวคุณว่าฉันไปต่อแล้วนะฉันกำลังสนุกกับงานกับเงินอยู่เลยแต่ในใจลึกๆอะคุณรอเขานะคะรอโอกาส ทั้งที่ คุณเป็นฝ่ายจบหรือเปล่าไม่ทราบอาจจะเป็นฝ่ายจบกับปัญหาเรื่องราวแบบนั้นจบกับการเวลาทะเลาะวิวาทปุ๊บจบปั๊บเลยประมาณนั้นน่ะนะคะไม่มีการเคลียร์ต้องบอกแบบนี้เลยว่ามันไม่เห็นการเคลียร์เลยปัญหามันยังคาราคาซังอยู่เลยอะนะคะมันขึ้นก้าวไม้ทั้งสองฝ่ายเลย ตัวคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณจบกับเขามาแล้วล่ะ ชัดเจนมากๆแต่คุณรู้ว่ายังไงในใจลึกๆคุณก็ยังรอคอยเขาคุณยังไม่ไปไหนเลยอะค่ะนะคะเนี่ยรอคอยเขาแล้วก็เสียดายวันเวลาที่ผ่านมาด้วยอะแต่เรื่องราวของคุณมันมีอุปสรรคเท่านั้นเอง คิดถึงมากมายอะ ออกมาจากชีวิตเขาแบบตัวเองเจ็บอะ เจ็บอะนะคะ แล้วตัวเองก็ตอนนี้ก็ได้แต่มีความหวังในใจยังไม่มีทางออกยังไม่มีไม่รู้จะเริ่มต้นไปทำอะไรจะเริ่มต้นทำยังไงกับเขานะคะตรงนี้ที่มันคือประเด็นเลยแหละว่าคุณจะเอายังไงดีกับเขาคุณไม่มีทางเลือกจริงๆว่าเฮ้ยฉันจะไปคุยกับเขาไหมฉันจะติดต่อหาเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันยังมองไม่เห็นนะตรงนี้เลยนะวันนี้นะคะที่พี่ยังมองไม่เห็นเลยอะค่ะมันก็เลย เรื่องราวตรงนี้มันก็เลยมันยังคงอยู่ในใจคุณลึกๆเป็นแผลในใจคุณด้วยอีกต่างหากเรื่องราวของคุณอะ ก่อนหน้านี้ที่คุณทะเลาะกันมาเพราะมันเป็นเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณกับเขามันมีปัญหาแตกหักแตกร้าวกันนะคะต้องบอกแบบนี้นะแล้วคุณก็ยังคาใจอยู่ด้วย ปัญหาปุ๊บแตกปั๊บทะเลาะปุ๊บเลิกปั๊บโดยที่คุณยังไม่ได้มีการเคลียร์กันเลย ที่มองเห็นนะคะ บาดแผลมันลึกมากเลยเรื่องนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยที่เรามองเห็นเลย มันไม่ค่อยจะโอเคมากๆสำหรับในสภาพจิตใจของคุณน่ะ คุณเก็บมันไว้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วยังคงรักเขามากเลยแล้วก็เสียดายเขามากอีกต่างหาก ตัวคุณพยายามจะไปต่อนะแต่คุณไปต่อไม่ได้อะอยู่ดีๆคุณก็ไปอะไรอาวรณ์คิดถึงเขานะคะในส่วนของตัวเขาเนี่ยเรามองว่า โอเคเขาก็ยังคิดถึงคุณแหละ คุณกับเขาเนี่ยได้5เหรียญตรงกันเลย9ไม้ตรงกันเลยแล้วซึ่งมันก็เลยชัดเจนมากว่าว้าวมาอีกแล้วนะคะเนี่ย เหรียญค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว บางคนได้คู่ทางไกลจริงๆ เรามองว่า มีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะมีคนอื่นหรือตัวเขาเองหรือเปล่าคะที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะทำให้มันมีปัญหา เรื่องราวระหว่างเขากับคุณแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะเขาอยากจะบอกคุณจังเลยว่า มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนไปเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันไม่พัฒนานะคะสมมติเป็นแฟนกันมันก็ได้แต่เป็นแฟนกันได้แต่คุยกันมันไม่มีการพัฒนาเลยหรือว่าสภาพจิตใจไม่พัฒนาเลยทั้งที่คุณกับเขาก่อนหน้านี้เราชัดเจนเลยว่าคุณกับเขาอาจจะมีการคุยร่วมกันแล้วผู้ใหญ่รับรู้สองฝ่ายแล้วก็เป็นไปได้ที่ว่าเอ้ยจะร่วมหอลงโลงกันแล้วนะคะจะอยู่กินกันแล้วนะคะประมาณนี้นะหรือว่าตกลงสถานะให้มันดีขึ้นชัดเจนให้แบบว่า เพื่อนฝูงรับรู้อันนั้นก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าทุกสิ่งอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะเรากับเขาอ่ะ มันไม่ได้ค่อยไปไหนเลยแต่ยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นเสีย ก่อนหน้านี้เรามองว่าเขาอ่ะตัดสินใจแน่วแน่แล้วล่ะว่าคือโอเคฉันก็ไม่ไหวแล้วฉันจะไปต่อฉัน หยุดกับคุณแค่นี้นะคะแต่ในความที่เขาตัดสินใจเสร็จปุ๊บเขาดันมาอะไรอาวรณ์คุณสี่หลังจากที่คุณกับเขา มันจบกันมาแล้วอะอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ว่าเขารู้อยู่เต็มอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คุณกับเขาจะกลับมานะคะ เพราะว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ว่ามันชัดเจนแล้วล่ะเห็นเป้าหมายชีวิตแล้วก็ มีตัวเลือกในชีวิตอีกต่างหากนะคะ เรื่องราวมันก็เลยทำให้เศร้าทั้งคู่เลยอะตัวเขาเองก็เศร้าตัวคุณเองก็เศร้าณปัจจุบันนี้นะแล้วก็มองไม่เห็นการ ว่ายังอยากที่จะกลับมาตรงไหนเลยได้แต่ต่างคนต่างเศร้าแต่ยังมองไม่เห็นการติดต่อเจรจาพูดคุยกันเลยนะคะช่วง 1-15 สิงหาคมนี้เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะสรุปอะไรให้ชาวกุมบ้าง มาดูว่าเขาจะสรุปอะไรให้ชาวกุมบ้างนะคะ ดูซิว่าจะได้ติดต่อกันไหม ของสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะคะหรือยังมีความรักคาราคาซังอยู่อ่ะ มาดูนะ เรามองว่าชาวกุมเวลาเลือกคนก็เลือกยากนะ เลือกแบบว่า เลือกคนที่ใช่จริงๆเลือกคนที่รักจริงๆเลือกคนที่ปิ๊งแล้วอยู่ด้วยสบายใจจริงๆแต่ไอการเลือกของคุณกับเขาอ่ะมันไม่เป็นผลนะคะมันไม่มีมันจุดจบของเรื่องนี้คือตอนนี้แน่ๆแหละคือมันไม่มีความสุขเลยนะคะ แล้วก็รู้คุณก็ก่อนหน้านี้มันเป็นการที่ว่าตัวคุณเองไปรู้มาโดยบังเอิญด้วยแหละว่าเขามีคนอื่นด้วยนะคะมันทำให้คุณมีความรู้สึกคุณผิดหวังเสียใจเสียใจไม่พอคุณเจ็บใจไหมคุณเจ็บใจนะคะแล้วเกิดการบล็อกเทกันขึ้นมาด้วยนะเรื่องราวของคุณระหว่างเขาเนี่ยมันเกิดการแบบ หันหลังเข้าหากันหักดิบ นะคะแต่หักดิบยังไงเสียเนี่ยเราก็มองว่าตัวคุณเอง พยายามแล้วล่ะจะพยายามจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ให้ได้แต่มันยังก้าวข้ามไม่ได้เท่านั้นเองนะ เนื่องด้วยจากไอ้ความรู้สึกอารมณ์เดิมๆเก่าๆของคุณน่ะมันยังคุกรุ่นในใจเลยคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังอยากมีความสุขร่วมกันกับเขาคุณยังนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่คุณเคยทำอะไรร่วมกันกับเขานะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก็หลายหลายทั้งหลายแหละนะคะไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นกินข้าวด้วยกันหรืออะไรทำกิจกรรมร่วมกันนะคะความรู้สึกนั้นอ่ะมันยังคงอยู่ในใจคุณคุณเลยพยายามก้าวข้ามผ่านแต่คุณก้าวข้ามผ่านไม่ได้เท่านั้นเองที่เรามองเห็นนะตรงนี้นะ คุณอ่ะมองเห็นว่าเขาอ่ะ เรียกว่าอะไรเป็นคนที่ทำไมคิดว่ามีค่าสำหรับชีวิตคุณมากเลยนะที่เรามองเห็นแล้วคุณก็ตัดเขาไม่ได้จริงๆยังตัดไม่ได้แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็สรุปให้เลยว่าอารมณ์นี้มันก็ยังคงเป็นแบบนี้นะคะในตัวคุณนะแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างสิ บทสรุปฝั่งเขาบ้างสิ ว่าความในใจเขาคิดถึงแล้วอ่ะแล้วมันจะมีหนทางบ้างไหมที่จะติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะมาดูนะ เดี๋ยวคนโสดไว้มารอท้ายคลิปนะคะ ดูซิว่าบทสรุปคุณสองคนจะได้ติดต่อร่วมกันไหมเจอกันอีกรอบไหม ในช่วง 1-15 นี้ค่ะมา ลุ้นแทบตายนะเนี่ย ลุ้นไปด้วยค่ะ ว้าว โอเค อย่างน้อยๆ ในข่าวร้ายหรือในช่วงโหดร้ายของอารมณ์ก็ยังมีข่าวดีเข้าหาคุณบ้างนะคะ โอเค อย่างน้อยๆอ่ะบทสรุปของเขาตอนนี้เขาคิดแล้วล่ะว่า คุณเขาก็ยังไม่ลืมคุณเขายังคงมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาหาคุณนะคะเขาจะอยากจะกลับมาพูดคุยติดต่อกับคุณถึงแม้ว่า <coughs> เรื่องราวประเด็นของคุณกับเขาอ่ะ มันยังคงคิดว่าในใจเขาอ่ะมันคงติดค้างอะไรคุณไว้นั่นแหละคงมีอะไรในใจที่อยากจะเคลียร์ใจกับคุณนั่นแหละค่ะนะคะเขาก็ยังคงว่าหวังว่าอย่างน้อยๆจะกลับมาพูดคุยกับคุณติดต่อคุยกับคุณเคลียร์ปัญหาคาใจกันนั่นคือความคิดลึกๆส่วนลึกเบื้องลึกของความในใจเขานะคะเขามีความหวังมากๆนะอย่างน้อยๆเนี่ยที่มองเห็นเลยคือทุกวันทุกเวลาเขาก็มีความเครียดนึกถึงคุณตลอดเวลาคิดถึงนึกถึงเพียงแต่ไอ้ความคิดถึงความนึกถึงเนี่ย เรามองออกเลยว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ในใจลึกๆของเขาเช่นกันที่ว่าเขาไม่สามารถบอกให้ใครรับรู้ได้หรอกความรู้สึกของเขานะคะประมาณนี้เลยมองเห็นว่าเขาก็ยัง อยากที่จะกลับมา <coughs> พูดคุยสื่อสารกับคุณนะคะดีจังเลยเอาใจช่วยนะ ภายใน 1-15 นี้อาจจะมีการติดต่อ กับของเขาคนนั้นของคุณก็เป็นไปได้นะคะ บทสรุปเขาให้มาอย่างนี้นะลุ้นแทบตายเลย <coughs> สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ โอกาสที่คุณรอคอยนะคะ จะบอกให้มันเป็นโอกาสที่ สักวันเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณสองยังไงเสีย เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องราวที่ว่าฟ้าประทานต้องใช้คำว่าฟ้าประทานดีกว่าสิ่งที่คุณรอคอยโอกาสและความหวังที่คุณกับเขาอาจจะได้มาเจอกันเนี่ยเรามองว่าต่อให้แม้ว่าเขาอยู่ไกลคุณขนาดไหนนะตอนนี้อาจจะอยู่คนละฟากฟ้าก็ตามทีเถอะนะคะเรามองว่าเขายังไงก็คิดถึงคุณและยังอยากกลับมาหาคุณนะคะด้วยอารมณ์แบบนี้ที่หนึ่ง คุณกับเขามันยังคงมีใจผูกเงื่อนกันอยู่ว้าวดีใจจังเลย เรามองว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะ แล้วจบด้วยการ happy ending ด้วยนะคะในบางคู่นะคะสำหรับคนที่ยังเป็นคู่กันมาก่อนเพราะเขาบอกคู่ของคุณน่ะ ทุกสิ่งอย่างฟ้าได้กำหนดละฟ้าได้ลิขิตแล้วว่าคุณก็คือคู่กันต่อให้แม้อยู่ห่างไกลกันคนละฟากฟ้าเพียงใด ใจของคุณอะยังส่งถึงกันเพียงแต่มันอาจจะมีปัญหามีประเด็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะมันอาจจะสะดุดบ้างมันอาจจะมีอะไรบ้างถนนไม่ได้ราบเรียบเสมอนะคะ ชีวิตของคนเราก็ไม่ได้ราบเรียบเช่นกันมันอาจจะเจออุปสรรคขวากหนามอะไรก็แล้วแต่ด้วยเรื่องระยะทางเรื่องความไม่เข้าใจกันเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกระหว่างการในก็ตามเสียใจของคุณกับเขามันยังอยากที่จะอยู่ร่วมกันยังอยากที่จะคิดอยู่ลงหอลงด้วยกันนะคะที่เรามองเห็นแล้วเราก็มองว่าอาจจะมีการกลับมาของใครคนนั้นเร็วๆนี้นะคะของชาวราศีกุมนะเอาใจช่วยมากๆเลยดีจังเลยคนที่คุณเฝ้ารอคอยนี่แหละ นะคะ นะมาดูว่า ทีนี้คนโสดบ้างแล้วนะคะมาถึงคิวคนโสดของชาวกุมบ้างแล้วล่ะ โสดแบบไม่มีใครจริงๆโสดแบบ ไม่มีใครให้คิดถึงเลยเนี่ย แล้วก็โสดด้วย มาดูนะคะชาวโสดค่ะ ชาวโสดของคนกุมนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชาวโสดคะโสดจริงๆนะ อาจจะมีใครมามอบความรักให้คุณช่วงนี้นะคะ หรือคุณไปแอบหลงรักใครหรือคุณไปมอบความรักให้ใครหรือเปล่าคุณดูดีๆนะคะเนี่ย มันเป็นความรักจริงๆมีแน่ๆแหละมีเข้ามาหาตัวคุณแน่ๆหรือไม่แม้แต่กระทั่งคุณจะเริ่มมีความรักแล้วล่ะปิ๊งรักแล้วล่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น รักใหม่ที่ดีมากๆด้วยเป็นคู่ของคุณด้วยนะคะที่เรามองเห็นเลย รักกันจริงๆชาวโสดของชาวกุมช่วงนี้ดูดีๆมีคนเข้ามาแน่ๆนะคะ เป็นคู่ในอนาคตได้ด้วยอีกต่างหากนะคนคนนี้เนี่ย ว้าวดีจังดีมากๆ คืออะไรขอดูใบนี้หน่อย โอเค เรามองว่ามีคนเข้ามา หาคุณนะคะแล้วก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยอาจจะเป็นหลายคนหรือคุณมีตัวเลือกหลายคนนะช่วงนี้ของชาวโสดคุณสามารถใช้ชีวิตลันลาคุณสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าคนไหนที่คุณคุยแล้วโอเคคุยแล้วสบายใจคุยแล้วเซนส์ของคุณมันจะนำพาคุณเองนะคะว่าใครคือคนที่เหมาะกับคุณนะคะดูดีๆนะเอาดีใจจังเลยว่าสำหรับชาวโสดอย่างน้อยๆเนี่ยคุณไม่เหงาแน่แหละช่วงนี้ชีวิตคุณน่ะไม่แห้งแน่ นะคะมาดูนะ แต่มันเหนื่อยสำหรับคุณตรงที่ว่าอุ๊ยพอเข้ามาเยอะ กันทีเดียวเนี่ยไอตอนไม่มีเข้ามาก็ไม่เข้ามาไอตอนมีเข้ามานี่ก็เข้ามาซะเยอะจนฉันเลือกไม่ถูกประมาณนี้อารมณ์คุณอะตอนนี้ที่เรามองเห็นนะคะแล้วเราก็มองเห็นด้วยว่าเฮ้ย ต่อให้ไม่ใช่เข้ามาหาคุณหรือคุณเข้าไปหาเขา ฝั่งเขาก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะอันนั้นก็เป็นไปได้แต่คุณก็สบายใจได้เพราะว่ายังไงเสีย เรามองว่าสรุปแล้วคนโสดตอนนี้ถ้าจะให้คุยกับใครหรืออยากจะมีคู่เนี่ยสมหวังแน่นอนนะคะที่เรามองเห็นตรงนี้เลย อนาคตสดใสมากๆถึงแม้ว่าบางทีตัวคุณ ฉันไม่อยากเอาเลยบางคนก็ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคุยแล้วก็ไม่เห็นถูกใจคุณคุยได้คุณไปคุยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คุณจะลงเอยกับเขาด้วยการ happy ending นะคะมีการต่อยอดพัฒนามีความสุขร่วมกันด้วยนะคะของชาวโสดราศีกุมดีดี โอเค ชาวกุมนะคะคนโสดเขาจบแล้วไว้คลิปต่อไปเราก็มาดูว่าน่าจะเป็นคลิปของธาตุลมความรักธาตุลมแล้วนะคะดีใจจังสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นอยู่คนคนนั้นเขา มีสิทธิ์จะกลับมาคุยกับคุณมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกรอบนึงนะคะที่เรามองเห็นเพราะเขายังไม่ไปไหนหรอกเขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในใจแล้วเราก็เชื่อว่าคุณก็ยังมีเขาคุณยังไม่ยอมเปิดใจให้ใครอยู่แล้วนะคะต่อให้คุณเปิดใจมันก็ไม่ใช่สำหรับคุณส่วนคนโสดก็ดีใจเช่นกันมีคนมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายดูดีๆเลือกดีๆนะคะจะได้ไม่เสียใจวันข้างหน้านะโอเคนะไปนะคะสวัสดีค่ะ